ผมยังไม่ได้ยินว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์พูดว่าจะออกจากนาโตอันนี้คือมันมีมูลเหรอครับหรือยังไงหรือดูท่าทีแล้วมันมีโอกาสยังไงและผลที่จะตามมาจะเป็นเหมือนที่คุณเซเลนสกี้เขากลัวไหมหรือเขาแค่ก็พูดไปงั้นแหละเพื่อไม่ให้อเมริกาออก <laughs> อ่านเกมยังไงครับ
โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเคยขู่ตั้งแต่สมัยรัฐบาลทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ แล้วฮะเรื่องของการออกจากนาโต
อ่า โอเค
คือคืออย่างนี้ฮะ ในแนวคิดของทรัมป์ในนโยบายต่างประเทศของทรัมป์นี้เนี่ย มีเรื่องหนึ่งที่กำลังพูดถึงมากกันในปัจจุบันว่า แนวนโยบายต่างประเทศในสมัยทรัมป์นั้นเนี่ยเราเรียกว่าแนวนโยบาย transactional approach ก็คือแนวนโยบายเป็นธุรกรรมต่างตอบแทน คือการคิดคำนวณการกดตัวเลขนะ แล้วออกมาเป็นกำไรขาดทุน
อืม
และนั่นคือ ทางในการดำเนินนโยบาย เช่น การที่ยังอยู่ในนาโต้ต่อไปแต่ว่าถ้าพิจารณาดูแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาเป็นฝ่ายจ่ายอยู่ฝ่ายเดียว ใช่ไหมในขณะที่ชาตินาโต้อื่นจ่ายน้อย อเมริกาก็อาจจะขู่ ว่าจะออกนะ ถ้าไม่อยากให้ออกชาติอื่นก็ต้องต้องจ่ายเพิ่ม ใช่ไหมอ่านี่คือการดีดลูกคิดนะรวมไปถึงเรื่องของเช่น
อืม
ดับเบิลยู เอช โอ ใช่ไหมฮะ อเมริกาบอกว่ามีประชากรสามร้อยกว่าล้านจ่ายเยอะที่สุดในขณะที่จีนมี หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านทำไมจ่ายน้อยกว่ามากใช่ไหมฮะอ่าแต่ในกรณีนั้นก็อเมริกาก็ตัดสินใจออกใช่ไหม อ่าแต่องค์กรที่สำคัญสำคัญเช่น NATO นะหรือว่าองค์กรอื่นๆที่สหรัฐอเมริกาตั้งขึ้นมาเองนั้นเนี่ยนะผมคิดว่าสหรัฐอเมริกาใช้วิธีขู่ก่อนนะเพื่อที่จะให้ชาติต่างๆนั้นเนี่ย เพิ่ม ความรับผิดชอบนะหรือว่าจ่ายมากขึ้นนะฮะ รวมไปถึงเรื่องนี้ฮะน่าสนใจ การเจรจาเมื่อวานนี้เนี่ย ฝั่งของรัสเซียเหมือนจะ จับอารมณ์ของโดนัลด์ทรัมป์ถูกว่าแนวนโยบายของทรัมป์นั้นมันมาจากการกดเครื่องคิดเลข นะ รัสเซียก็เลยไปยื่นข้อเสนอว่าไปพูดในลักษณะที่ว่ารัสเซียส่งตัวแทนของเป็นผู้จัดการเป็นเป็นเป็นผู้บริหารกองทุนความมั่นคงแห่งชาตินะฮะ ไปบอกว่า สงครามรัสเซียยูเครนที่ผ่านมานี้เนี่ยมาทำให้สหรัฐอเมริกาสูญเสียผลประโยชน์ในรัสเซียไปกว่าสามร้อยพันล้านเหรียญสหรัฐ สามแสน สามแสน สามแสนล้านเหรียญสหรัฐฮะ ฮะคุณนิกฮะ
อืม
เป็นการจูงใจให้สหรัฐอเมริกานั้น กลับมา กลับมาที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์ปรับความสัมพันธ์กับทางรัสเซีย นะโดยมุ่งความมุ่งหวังผมคิดว่าเมื่อวานการพูดคุยเมื่อวานนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นคือการต้องการปรับความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับรัสเซียอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือการ จะหาทางออกอย่างไรในเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนนะฮะ ในการปรับความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับรัสเซียก็มีการตกลงกันว่าจะมีการตั้งเอกอัครราชทูตกันทั้งสองฝ่ายอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ความสัมพันธ์มันดิ่งเหวต่ำกว่าศูนย์ในยุคของไบเดนนะพอมาในสมัยนี้เนี่ยฝั่งของรัสเซียแน่นอนแน่นอนครับว่าต้องการอะไรต้องการที่จะให้สหรัฐอเมริกานั้นนะลดการคว่ำบาตรหรือว่ายกเลิกการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจที่มีต่อทางทางรัสเซียนะ แล้วก็ ในส่วนของการเจรจาสันติภาพนั้นเนี่ยนะทั้งสองก็ตกลงกันว่าจะตั้งคณะกรรมการพูดคุยกันในเรื่องนี้เพื่อที่จะนำสู่การเจรจาในครั้งต่อไปแต่โทนน้ำหนักหลักนั้นจะเป็นการปรับความสัมพันธ์ระหว่าง สหรัฐอเมริกานะกับทางรัสเซียก่อน ทีนี้ผมก็คิดต่อไปว่าแล้วทำไมทรัมป์ถึงคิดอยากจะปรับความสัมพันธ์นะกับทางรัสเซีย นะต้องยอมรับว่าใน การ เดินนโยบายสมัยของไบเดนนั้นเนี่ย ไบเดนมองว่ารัสเซียเป็นศัตรู ดังนั้นต้องทำให้รัสเซียนั้นพ่ายแพ้ในสงครามนี้นะฮะ แล้วก็ ทั้งไบแต่ว่าในสมัยของทรัมป์นั้นทรัมป์มองว่า ตัวศัตรูของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยที่แท้จริงไม่ใช่รัสเซียแต่ว่าเป็นจีนต่างหาก ดังนั้นทำยังไงที่จะทำให้จีนอ่อนแอลงนั่นคือโจทย์ ที่ผ่านมานั้นถามว่าในรอบ สามสี่ ปีที่ผ่านมาจีนไม่ได้อ่อนแอลงฮะ ถือว่าเข้มแข็งอยู่ การที่จีนจากการที่จีนเข้มแข็งประการหนึ่งก็มาจากการที่ทางยุโรป การที่สหรัฐอเมริกาในสมัยไบเดนนั้นผลักรัสเซียออกไปจากวงโคจรยุโรป พอผลักรัสเซียออกไปใช่ไหมฮะจากเรื่องของการคว่ำบาตรต่างๆรัสเซียจะไปไหนนะฮะรัสเซียก็ต้องไปพึ่งพาจีนหรือว่าต้องไปคบหาคบค้าสมาคมกับจีนนะฮะในเงื่อนไขนี้มันก็ทำให้ทางจีนนั้นก็เข้มแข็งขึ้นใช่ไหมได้พลังงานจากรัสเซียนะได้รัสเซียมามาอยู่ในเรียกว่าเป็นพันธมิตรกันใช่ไหมแต่มันทำให้ทำให้ผู้ขัดแย้งที่แท้จริงนะของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยกลับ นะ เข้มแข็งก็คือทางจีนมาจากการผลักรัสเซียไปหากับจีนครับผม